สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ ยี่สิบสอง และข้อ ยี่สิบสาม นะครับมันเป็นคำสอนของปราชญ์ตอนที่สองจาก สามสิบ ตอนนะครับผมให้หัวข้อว่าเลือกวิธีที่จะปฏิบัติต่อคนยากจนและคนทุกข์ยากในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าอย่าปล้นคนยากจนเพราะเขาเป็นคนยากจนหรือบีบบังคับคนทุกข์ใจที่ประตูเมือง เพราะว่าพระเจ้าทรงว่าความแทนเขาและจะริบชีวิตของผู้ที่ริบเขา พระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับการข่มเหงปล้นคนยากจนเนี่ยนะมีหลายวิธีครับเช่นดอกเบี้ยที่แสนแพงในอพยพบทที่ยี่สิบสองนะครับเราจะเห็นเรื่องนี้บางคนก็ใช้วิธีบิดเบือนคำพิพากษา แต่ในปัจจุบันนี้มีวิธีการเยอะครับบางคนเอาเปรียบลูกน้อง ให้ลูกน้องทำงานหนักตัวเองได้กำไรและขณะเดียวกันถ้าเราเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าก็บีบบังคับให้เขาทำตามในสิ่งที่เราเองต้องการจนเหมือนกับว่าเราเอาเปรียบเขาอย่างจริงจัง และพระคัมภีร์บอกว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยน่ากลัวครับแต่ขอบคุณพระเจ้าครับ เรามีสิทธิ์เลือก ในการดำเนินชีวิตต่อคนที่ยากจนคนที่ทุกข์ยากคนที่อยู่ภายใต้ดูการดูแลของเราหนึ่งครับเลือกข่มเหง นี่ก็คือคล้ายๆพระคัมภีร์ตอนนี้เลยครับ เราสามารถเอาจากเขาเราก็เอาจากพวกเขาทำร้ายพวกเขา นะครับเขาไม่มีโอกาสป้องกันตัวเองและไม่มีสิทธิ์ป้องกันตัวเอง เรายิ่งเอาจากเขาให้ได้มากแต่อย่าลืมนะครับสดุดีบทหกสิบแปดข้อห้าบอกว่าในที่ประทับบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของคนกำพร้าและทรงปกป้องหญิงม่ายนะครับยิ่งเราจัดการคนอื่นนะครับพระเจ้าจะปกป้องเขานะครับและในพระคัมภีร์ในข้อยี่สิบสามบอกว่าพระองค์จะว่าความแทนเขานะครับอันที่สองครับเลือกเมินเฉย มีสิทธิ์เลือกอีกประเภทหนึ่งครับไม่ผิดกฎหมายครับการที่เราจะอยู่เฉยๆเห็นคนลำบากแล้วเราก็ไม่ไปปล้นเขาครับแต่อยู่เฉยๆพระคัมภีร์บอกว่าตอนนี้อย่าปล้นคนเราบอกเราไม่ได้ปล้นเราอยู่เฉยๆเราสามารถเพิกเฉยกับความต้องการของคนโดยที่เราเองนั้นก็ไม่ทำอะไรโซโลมอนเตือนไว้นะครับในสุภาษิตบทยี่สิบเอ็ดข้อสิบสามบอกว่าผู้ที่อุดหูไม่ฟังเสียงร้องคนยากจนตัวเขาร้องและไม่มีใครได้ยินพระคัมภีร์ในบทที่ยี่สิบแปดข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าบุคคลที่ปิดตาเสียจากการนี้จะถูกแช่งสาปอย่างมากดังนั้นเองเฉยได้ไหมครับไม่ได้เลือกข่มเหงได้ไหมครับไม่ได้แต่หลายคนก็เลือกข้อที่หนึ่งข้อที่สองไปแล้ว แต่ยังไงก็ตามครับขอมาดูข้อที่สามครับก็คือเลือกช่วยเหลือ แน่นอนพระคัมภีร์ตรงนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องพระเจ้าจะอวยพรอย่างไรแต่เรารู้จากพระคัมภีร์ว่าเราไม่เป็นแบบนั้นเราจะไม่ไปปล้นคนยากจนแต่ขณะเดียวกันพระคัมภีร์ไม่ได้บอกให้เราแค่ไม่ปล้นหรือเฉยๆกับเขา เราต้องช่วยเหลือครับเพราะพระคัมภีร์สอนเราบอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์ในยากอบบทหนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดบอกว่าธรรมะที่บริสุทธิ์และไร้มลทินต่อพระพักตร์พระเจ้าและพระบิดานั้นคือการเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกจะสังเกตนะครับมีบางคนสนใจอยู่แค่การรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกไม่ทำบาปแต่ว่าบาปอีกอันหนึ่งที่ไม่ไม่ได้ทำก็คือการทำสิ่งที่ดีไม่ได้เยี่ยหนุนใจไม่ได้เยี่ยมเยียนไม่ได้ให้กำลังใจไม่ได้ช่วยเหลือคน พระเจ้าคัมภีร์สอนเราในจุดนี้นะครับว่าเราไม่ใช่เพียงแต่ไม่ข่มเหงเหมือนกับพระคัมภีร์บอกไม่ปล้นคนยากจนเพราะเขาจน เลือกที่จะเมินเฉยก็ไม่ได้เราต้องเลือกอย่างเดียวครับคือเลือกช่วยเหลือเพราะนั่นคือแผนการแห่งพระพรที่เราจะได้รับในโลกนี้และในโลกหน้าด้วยขอบใจพรครับ